อันนี้น่าจะแฮมชีสเลย
แฮมชีสนะฮะ119 บาท โอ้นี่เพิ่มชีสนะฮะเพิ่มชีส49 บาทเหรอ
ใช่ครับ 7 นาที
7 นาทีนะครับได้เลยนะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The BULL29 นะฮะ เป็นร้านพิซซ่านะครับ แล้วก็สปาเกตตี้นะครับ
มีคุณออยกับคุณ อันนี้เสร็จแล้วนะ มีไหมตรงนั้นมีออเดอร์ไหม มีข้าวอบอยู่ถาดหนึ่ง
สวัสดีครับพี่
ครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ปั้นแป้งพิซซ่าครับเป็นแป้งบางครับ
ปั้นแป้งพิซซ่าโอ้มาทำหน้าร้านเลยนะครับ
สไตล์ ใช่ครับสไตล์อิตาเลียนครับ
โอ้สไตล์อิตาเลียนนะ นี่ครับทำสดๆเลยครับหน้าร้านเลยนะ ราคาพิซซ่าพี่นี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ ที่119 บาทครับ
119 บาท
ใช่ครับลูกค้า
เป็นหน้าอะไรครับ
เป็นแฮมชีสแฮมฮาวายเอียนได้ครับ
โอ้
มี ให้เลือกหลายหน้าครับ
ครับมีให้เลือกหลายหน้าเลยนะ ครับครับ นี่ครับ ที่เขาจะอบอยู่นี่นะครับ ที่นี่เลยนะฮะ สดๆครับร้อนๆ ร้านนี้นะครับ ขายวันไหนมั้งครับพี่ที่นี่
ที่นี่มีตลาดนัดมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันเนาะ
ใช่ครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
4 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มาอุดหนุนก็ได้เลยนะฮะ3 วันที่นี่ครับ
ครับผม
แล้ววันอื่นขายไหนครับ
วันอื่นไม่ได้ขายครับเพราะลงที่นี่เป็นที่แรกครับ
โอ้ที่แรกนะครับ
ใช่ครับ
1 อาทิตย์ขายแค่3 วันนะครับ
ใช่ครับผม
แป้งสูตรทางร้านครับ
ต ของคุณลูกค้า
โอ้โหอันนี้ลูกค้าออเดอร์ไว้นะฮะ
คุณป๊อปข้างล่าง
ได้
คุณออยขอบคุณมากครับลูกค้า
อันนี้คือถาด119เหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้ถาดใหญ่นะครับเนี่ย
ครับผม ไซส์ M ครับ
ไซส์ M มีกี่ไซส์ครับ
ผมไซส์เดียวเลยครับ
ไซส์เดียว
ขนาดเดียวเลย
ถาดเดียวเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ พิซซ่านะครับเลือกหน้าได้เอง3-4อย่าง119บาทนะครับ นี่ครับแฮมไส้กรอกเห็ดโอเรนจินะครับ พริกหวานสับปะรดมะกอกดำ มะเขือเทศหอมใหญ่นะ พิซซ่า ซีฟู้ดทะเล139บาทนะ หน้าแซลมอนก็มีนะครับหน้าผักขม อบชีส139เพิ่มชีส49บาทนะครับ สปาเกตตี้50บาท สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ50นะฮะ ผักโขมอบชีส55บาทนี่ครับ แล้วนะเมนูเยอะเลยนะ โอ้น่ากินมากครับเสร็จแล้วนะ อันนี้หน้าอะไรครับ
อันนี้ฮาวายเอียนครับ
ฮาวายเอียนนะฮะ จะพลาดแล้วครับฮาวายเอียนน่ากินมากนะ
ขายดีที่สุดคือตัวนี้แหละครับ
โอ้ ขายดีที่สุดเลยนะฮะฮาวายเอียนนะ กรอบเลยนะครับแป้งนะครับ
ครับผม
ต้องทานร้อนๆนะครับแบบนี้นะน่าจะอร่อยน่าดูนะ
ได้ครับ
โอ้นี่เพิ่มชีสนะฮะเพิ่มชีส49บาทเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเพิ่มชีสนะโอ้ชีสจัดเต็มเลยนะ ครับแซลมอนเพิ่มชีสนะ อยู่ที่ร้านนี่มีรับออกหน้างานไหมหรือว่า
ครับ
เบอร์อะไรนะฮะที่ร้าน เดี๋ยวนะฮะอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมดู095นะครับ889 5676นะครับ ชื่อ พี่อะไรนะฮะ พี่ตึงนะฮะ
อันนี้ฮาวายเอียนน้อง
โทรหาพี่ตึงได้นะครับ
รอได้ทั้งสองนะครับ ขอบคุณมากครับครับด้านล่างก็ได้ขอบคุณครับ
แต่ละวันนี่ขายดีสูงสุดวันละกี่ชิ้นครับ
ประมาณ60 ถึง 70ครับ
60 ถึง 70ชิ้นนะ ขายดีนะครับคนไม่รุมนะแต่ว่าคนสั่งไว้เนาะ
ใช่ค่ะ สั่งไว้แล้วก็เดินไป
ครับไปเดินเที่ยวแล้วก็ค่อยกลับมาเอานะอันนี้น่าจะเป็นฮาวายเอียนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ฮาวายเอียนนะ มันจะมีสับปะรดนะฮะแฮมนะ
กับแฮมค่ะ
ครับ อยู่ตรงนี้ขายมากี่ปีแล้ว
ตัวนี้ขายมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะครับ ขายแค่3 วันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ <laughs>
ขายแค่3 วันเองนะครับ ปกติแล้วพวกพิซซ่าแบบทำหน้าอย่างนี้ไม่มีนะครับตามตลาดนัดเนาะ
ไม่มีครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพวก ภัตตาคารโรงแรม
ครับครับครับส่วนมากจะเป็นโรงแรมนะทุกวันนี้มีแต่ที่ร้านนี้ขายตามตลาดนะ อันนี้เพิ่มชีสด้วยนะ
ครับ
ไอ้ตู้อบอะไรครับพี่
ครับผม
พอจะบอกราคาได้ไหมเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ30,000 บาทครับ
ประมาณ30,000 บาท
ใช่ครับ
ต้องมาซื้อจากที่ไหนฮะ
ในอินเทอร์เน็ตมีครับ
ในอินเทอร์เน็ตก็มีเนาะเขาเรียกว่าอะไรฮะตู้อบอะไรฮะ
ครับผม เป็นตู้อบเบอร์เกอร์เนี่ยครับ เบอร์พวก
ตู้อบเบอร์เกอร์นะฮะ
พวกเนี่ยฮะพวก แฮมเบอร์เกอร์พวกอะไรได้หมดเลยครับ
ครับครับครับพวกขนมปังเนาะ
ขนมปัง
ครับครับโอ้ประมาณ
แต่เรามาดัดแปลงทำพิซซ่าฮะ
ครับครับ เออ
อะไรดีคะ
ได้ครับลูกค้า
จะใส่ถาดนี่นะครับ
เพิ่มอีก49 บาท เป็น160แล้วจาก119เพิ่ม149 บาท ก็มีแฮมปูอัด แล้วก็อะไรนะคะสับปะรดเหรอ ค่ะ
โอ้โหนู่นนะครับแป้งนะครับ แป้งนี่คือตีมาจากบ้านเหรอครับ
ได้ครับใช้แป้งวันต่อวันครับ
ครับ อ๋อวันต่อวันเลยนะครับ
ไม่ใส่สารกันบูดครับ
ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับ
ถามได้นะ
สวัสดีครับลูกค้าสอบถามได้ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
โจครับ
คุณโจได้ยัง
ไม่ได้คุณป๊อปได้แล้ว
น่าจะอยู่ในตู้แล้วค่ะ
ไฟมันตกพี่เมื่อกี้แป๊บ
ไฟดับนะครับเมื่อกี้
อะไรครับ มันไม่มีค่ะตอนนั้น มีเบคอนเหรอ เดี๋ยวเบคอนอีกแพ็คนึง
อยู่ที่ร้านนี่มีเพจไหมครับ
มีค่ะเพจเป็นชื่อร้านเลย
อ๋อเพจมีชื่อร้านเลย The Bull นะครับ29เนาะ The Bull 29พิซซ่านะครับ ติดตามในเพจได้เลยนะ แต่ละชิ้นนี่ใช้เวลาอบกี่นาทีครับ
7 นาที
7 นาทีนะครับได้เลยนะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ ชีสนี่แบบว่า กำลังยืดเลยนะครับร้อนๆ
อันนี้น่าจะแฮมชีสไปอยู่
แฮมชีสนะฮะ119 บาทนะ
ครับผม
ที่โรยไปนี่อะไรครับเมื่อกี้
อาริกาโน่ครับเพิ่มความหอมครับ
อันนี้ เพิ่มความหอมนะฮะ
เจ้าที่ขายปลาแซลมอนสดๆวันนี้ไม่มาใช่ไหม ไม่มี ไม่มา น่าจะไม่มาครับ
วันนี้ไม่น่าจะมานะฮะวันนี้ไม่เห็นครับวันนี้
ช่วงนี้พวกไอ้ของนำเข้ามันขาดตลาด
อันนี้เขาใช้ของนอร์เวย์นะครับร้านนี้
ใช่ ขนาดชีสผมช่วงเรือ ที่ติดนั้นก็ สะดุดตั้ง15 วัน
อืม อันนี้ใช้ของต่างนำเข้าเหมือนกันเหรอครับโอ้
ใช่ครับเพราะ พวกชีสมอสซาเรลล่าชีสมันต้องเป็นของ
ร้านแถวนี้ ครับ
นำเข้า
นำเข้าเหมือนกันนะชีส
หน้าอะไรต่อ
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ